ทางคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบ ประเภทของประโยชน์ทดแทนและก็หลักเกณฑ์เงื่อนไขแห่งสิทธิในการได้รับประโยชน์ทดแทนของบุคคล ซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ สาระสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วย ทุพพลภาพ สงเคราะห์บุตร และกรณีเสียชีวิต เช่น เพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ลดระยะเวลาการได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เหลือเพียงหนึ่งวันขึ้นไป ปรับเพิ่มอัตราเงินทดแทนกรณีไม่ได้พักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ ครอบคลุมโรคติดต่ออันตรายรวมถึงโควิด สิบเก้า กรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ย้ำนะคะว่ามีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะได้รับเงินทดแทน สองร้อย บาทต่อวัน จากเดิมที่ไม่มีข้อกำหนด ขยายสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพเป็นตลอดชีวิตนะคะ จากเดิมสูงสุดแค่ สิบห้า ปี มีการปรับปรุงเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน เจ็ด ปีบริบูรณ์ค่ะ และยังมีการแก้ไขหลักเกณฑ์การจ่ายบำเหน็จชราภาพกรณีเสียชีวิต มีบทเฉพาะการให้กรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วย อยู่ก่อนที่พระราชกฤษฎีกานี้จะมีผลบังคับใช้ และต่อเนื่องมาจนถึงวันที่พระราชกฤษฎีกานี้มีผลบังคับใช้ ก็มีสิทธิได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามกฎหมายใหม่ค่ะ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ผู้ที่ทำงานอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบที่ไม่ใช่พนักงานบริษัท หรือข้าราชการผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นี้จะมี สาม ทางเลือกค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปสมัครได้นะคะ โดยจ่ายเงินสมทบในอัตราทางเลือกที่ หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่ สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ทางเลือกที่ สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งแต่ละทางเลือกสิทธิประโยชน์ก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางแฟนเพจของสำนักงานประกันสังคม หรือว่าหนึ่งห้าศูนย์หก
ค่ะ
โทรไปได้นะคะ กระทรวงแรงงานให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางครม.นะคะได้มีการพิจารณานะคะอนุมัติร่างนะคะ